สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปรับตัวของสัตว์ วิชาวิทยาศาสตร์ป ห้า สอนโดยครูนพดลจูสกุล การปรับตัวของสัตว์ เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างลักษณะรูปร่างและพฤติกรรมกลมกลืนกับธรรมชาติ หรือแหล่งที่อยู่อาศัยเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดในธรรมชาติได้ นักเรียนคิดว่าสัตว์ถ้าไม่มีการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ นักเรียนคิดว่า จะมีชีวิตอยู่รอดได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างสัตว์ ทั้งสามชนิดที่ครูยกตัวอย่างให้นะครับ มาดูสิ่งมีชีวิตชนิดแรกกันนะครับนักเรียนยีราฟ ที่เห็นในรูปนะครับยีราฟเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยคอมันยาวนักเรียนคอยาว มันก็กินอะไรที่สูงๆได้ แต่เนื่องจากในอดีตเลยนะครับนักเรียนยีราฟเนี่ยมีลักษณะคอที่สั้น แต่เนื่องจากใบไม้ที่เป็นอาหารเนี่ยไม่เพียงพอ เพราะว่ายีราฟเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชกินใบไม้ แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตอื่นด้วยที่กินพืชกินใบไม้ คราวนี้ อาหารไม่เพียงพอเริ่มหมด นะครับ พืชเริ่มหมด ฉะนั้นยีราฟเนี่ยก็ต้องวิวัฒนาการปรับโครงสร้างของตัวเอง พยายามยืดคอไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้กินพืชกินใบไม้ที่สูงขึ้นได้ ถ้ายีราฟไม่วิวัฒนาการโครงสร้าง ของร่างกายนะครับ คอให้ยืดขึ้น ยีราฟก็อาจจะสูญพันธุ์ไปได้นะครับนักเรียน มาดูสิ่งมีชีวิตชนิดที่สองนะครับนักเรียนอูฐ อูฐเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ในทะเลทรายได้ ทะเลทรายเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงมาก ทะเลทรายมีแหล่งน้ำนะครับนักเรียน แต่จะอยู่ไกลมาก อูฐ มีกระเพาะที่ใหญ่ วิวัฒนาการตัวเองโดยมีกระเพาะที่ใหญ่ สามารถดื่มน้ำได้ต่อครั้ง ประมาณหนึ่งร้อยลิตร เก็บกักไว้ในกระเพาะ แล้วก็สามารถเดินทางไปต่อได้ นะครับ โดยไม่ต้องดื่มน้ำ แต่ถ้าเจอแหล่งน้ำข้างหน้า อูฐก็สามารถ ดื่มน้ำและก็กักเก็บไว้ในกระเพาะได้ ฉะนั้นอูฐจึงอาศัยอยู่ในทะเลทรายได้นะครับ เรามาดูสัตว์ชนิดที่สามกันนะครับนักเรียน สัตว์ชนิดที่สามนี่คือหมีขั้วโลก หมีขั้วโลกเนี่ย ลักษณะตัวเนี่ยมันจะ อ้วนๆอวบๆนะครับนักเรียนถ้าดูแล้วนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหมีเนี่ยมันจะมีชั้นไขมันที่หนา และมีขนที่ยาวเพื่ออะไรครับ เพื่อปกคลุมสร้างความอบอุ่นให้แก่ตัวมันเอง เพราะว่าขั้วโลกเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นมากนะครับ ถึงขั้นติดลบกันเลย ฉะนั้นหมีก็ต้องวิวัฒนาการปรับโครงสร้างร่างกายตัวเอง ให้มีชั้นไขมัน ให้มีขนที่หนาเพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย จึงทำให้หมีเนี่ยสามารถดำรงชีวิตมีชีวิตอยู่รอดได้ที่ขั้วโลกนะครับ นี้จะมีกิจกรรมนะครับ มีงานให้นักเรียนทำชุดกิจกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ หนึ่งจุดสาม นาที สิบแปด ถึง ยี่สิบ โดยนำความรู้ที่ครูได้สอนได้เรียนรู้ไปในวันนี้นะครับ ไปตอบคำถามครับ